สวัสดีครับ ผมนายบุญญานนท์ปิยาโพลามนะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์สองเก้า
เปิดของเบียร์นะน่าเปิด
ครับ จะมาทำ
ก็ของเบียร์ก็ของเชียร์วะฟัง
ทำตัวประคองเบาะด้วยโปรแกรม SolidWorks เข้าได้ว่าสักใช้ สองได้ป่ะ
มันมันเป็นที่เบราว์เซอร์ต้องเปลี่ยนเบราว์เซอร์
ไม่ใช่มาร์คซักเคอร์เบิร์กครับ ครับนั่นแหละครับ ไปที่ Right Plane กันครับ คลิก ทรี ดี Sketch ครับ
อืม
วาดเส้นขึ้นมาครับ นั่นแหละ นี่แหละทำการ Smart Dimension นะฮะ ครับ อันนี้เป็น ยี่สิบห้า ครับ อันนี้เป็น หนึ่งร้อย ครับ ครับ กลับไปที่ วาดเส้นอีกครั้งครับ เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนมุมครับ มันเปลี่ยนให้แล้ว มาตรงนี้ครับ มานี่ครับ ลากขึ้นมาครับ ในแนวแกนหนึ่งครับ เนี่ยเป็นโค้งมาจากไหน ทีนี้ครับ วาดเป็น center line ครับ เส้นนี้ ตรงไปครับ
ไม่ผู้ติดตามห้าหมื่นคน
ทีนี้ ลากเส้นตั้งฉากมาทางนี้ครับ นี่ครับ ทีนี้วาดเส้นธรรมดาครับ ลงมาหาที่ หาที่เส้นนี้ครับ ทำการ Smart Dimension ครับ เส้นนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด ครับ จุดห้าด้วย ครับ เส้นนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ นะครับ
อะไร
เส้นนี้ครับ
เปิดดูนมไว้อย่างเดียวเลยทำไง
ครบหรือยังครับ ศักดิ์ชัยออกสื่อมากเลยเนี่ย ศักดิ์ชัยหน้าตาประมาณนี้นี่ใช่ป่าวะ
น่าจะใช่อย่าลืมตามลงว่าสี่สิบด้วยนะ
เกือบลืมไป เกิดไปเยอะ สี่สิบ ครับ ไปดูที่มุมมอง isometric ครับรูปร่างประมาณนี้ถูกต้อง ครับ ต่อไปไปที่ feature ครับ เราจะสร้าง plane เพื่อ sweep นะครับคลิกที่ plane ครับ เลือกจุดครับ เลือกเส้นครับ โอเคครับ เลือกที่ plane ครับ วาดวงกลม รัศมี เท่าไหร่ แปดมิลลิเมตรครับ รัศมี รัศมีแปดใช่ไหมศักดิ์ชัย รัศมีหรือ diameter วะ
มิเตอร์
แย่จริง
ลองทำมันจะมีแล้วใหญ่ไป
ใช่ไหม นี่ครับรัศมีแปดครับ จะทำการ sweep ครับ sweep boss base ครับ เลือก profile path ครับ ยังครับ ทำไมครับ ที่ไปที่ fillet ก่อน ใช่ไหม ครับไปที่ sketch fillet ครับ ดีครับย้อนไกลหน่อยครับ นะครับ sketch fillet ครับ สิบมิลที่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ถูกต้อง และ สามสิบห้าครับ สามสิบห้ามิลที่ตรงนี้ครับ ถูกต้องครับ โอเคครับ นี้ไปที่สร้าง plane อีกครั้งครับ geometry plane ครับ นี่ครับ แล้วสเก็ตครับวาดวงกลมครับ diameter แปดครับ นี่ครับ ทำการ sweep ครับ โปรไฟล์ hatch ครับ เนี่ยครับเปลี่ยนสีนิดหน่อย เนี่ยครับเสร็จแล้วครับสำหรับตัวประคองเบาะครับจบการรายงานไปแค่นี้ครับผม